กระแสความฮือฮาในโลกกีฬาเกาหลีใต้นั้นไม่เคยเงียบ แต่ครั้งนี้กลับมาแรงเกินคาดเมื่อชื่อของ โมเม ธนัชชา สุขเวช นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย กลายเป็นประเด็นร้อนที่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลแดนกิมจิตะลึงกันทั้งประเทศ จากฟอร์มการเล่นที่เฉียบคมจนกลายเป็นสถิติใหม่ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแซงหน้าคะแนนและความนิยมจนทะลุเกินโควต้าต่างชาติในลีกเกาหลีใต้แบบชนิดที่ว่าบรรดาผู้เชี่ยวชาญยังต้องหันมามองว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในลีกอาชีพระดับสูงเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่าย แต่กลับเป็นสิ่งที่โมเมทำได้ในเวลาอันรวดเร็วและน่าประทับใจจนทำให้วงการวอลเลย์บอลเกาหลีต้องออกมาพูดถึงอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจไม่ใช่เพียงความสามารถเชิงกีฬาของเธอเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการปรับตัวกับระบบการเล่นของลีกเกาหลีใต้ซึ่งขึ้นชื่อว่าเข้มงวด มีกฎระเบียบชัดเจนและให้ความสำคัญกับการจำกัดโควต้าของนักกีฬาต่างชาติมากเป็นพิเศษ เพื่อรักษาคุณภาพของลีกและสร้างสมดุลระหว่างผู้เล่นเกาหลีและต่างชาติ การที่นักกีฬาต่างชาติคนหนึ่งจะสามารถได้รับความโดดเด่นจนทะลุเพดานความคาดหวัง และได้รับกระแสความนิยมมากกว่าโควตาที่กำหนดไว้นั้นแทบจะเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่โมเมกลับทำให้ทุกคนต้องทบทวนมุมมองใหม่ทั้งหมด การที่เธอสามารถพุ่งทะยานขึ้นมาสร้างผลงานเหนือความคาดหมายได้ถือเป็นเรื่องที่น่าจับตา เพราะในช่วงแรกที่เข้าสู่ลีกเกาหลี หลายคนยังตั้งข้อสงสัยถึงความแข็งแกร่งของเธอว่าจะรับมือกับเกมเร็วของลีกได้แค่ไหน แต่พอการแข่งขันเริ่มขึ้นโมเมกลับตอบคำถามทุกอย่างด้วยฟอร์มการเล่นที่นิ่ง ขรึมและเฉียบกว่าที่คาดการไว้เธอสามารถอ่านเกมได้ดีรับบอลเสิร์ฟได้อย่างยอดเยี่ยม จังหวะตีที่หนักและแม่นยำทำให้เธอกลายเป็นจุดเด่นของทีมอย่างรวดเร็ว ความสามารถในการยืนระยะในเกมกดดันทำให้แฟนๆต่างชาติรวมถึงแฟนเกาหลีเริ่มหันมาจับตามองชื่อของเธอ อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้โมเมกลายเป็นที่รักของแฟนวอลเลย์บอลเกาหลีคือทัศนคติในการเล่นที่เต็มไปด้วยพลังบวก เธอมักยิ้มแย้มมีความเป็นกันเองกับเพื่อนร่วมทีมและแฟนคลับ ทำให้ความสัมพันธ์ของเธอกับทีมดีขึ้นอย่างมาก บทบาทในสนามและนอกสนามทำให้เธอกลายเป็นนักกีฬาที่หลายคนรู้สึกเข้าถึงได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์หลังเกม การแสดงออกแบบถ่อมตัวหรือการยอมรับคำแนะนำจากโค้ชอย่างรวดเร็ว สิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้เธอมีมูลค่าเพิ่มที่มากกว่าความสามารถในเชิงกีฬา ความนิยมของโมเมที่พุ่งขึ้นแบบก้าวกระโดดไม่ใช่เพียงแค่ในสนาม แต่ยังส่งผลไปถึงโลกออนไลน์ด้วย แฟนคลับชาวเกาหลีจำนวนมากเริ่มพูดถึงเธอในโซเชียลมีเดีย ตั้งแต่ Twitter Instagram ไปจนถึงแพลตฟอร์มชุมชนออนไลน์อย่าง Naver และ Daum การมีชื่อของเธอติดอันดับคำค้นหากลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วในช่วงหลังการแข่งขันหลายครั้ง ความโดดเด่นในสไตล์การเล่นรวมถึงบุคลิกที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้เธอเข้าไปอยู่ในใจแฟนวอลเลย์บอลได้ในเวลาไม่นาน การแซงหน้าโควต้าต่างชาติที่หลายคนมองว่าเป็นไปไม่ได้ มีพื้นฐานจากระบบลีกเกาหลีใต้ที่มีกฎจำกัดจำนวนผู้เล่นต่างชาติให้มีเพียงหนึ่งคนต่อทีม เพื่อให้ทีมยังคงพัฒนาเยาวชนในประเทศอย่างต่อเนื่อง และเพื่อไม่ให้ทีมใดทีมหนึ่งได้เปรียบในเรื่องทุนทรัพย์มากเกินไป แต่เมื่อโมเมทำผลงานได้ดีจนตัวเลขความนิยมพุ่งสูงกว่าโควต้าที่กำหนดไว้ ระบบโหวตจากแฟนคลับจึงเป็นปัจจัยให้หลายฝ่ายต้องเริ่มถกเถียงกันว่า ควรมีการปรับปรุงกฎหรือไม่เพื่อรองรับผู้เล่นที่มีคุณภาพสูง แม้จะเป็นผู้เล่นต่างชาติ ความสำเร็จของโมเมทำให้แฟนเกาหลีจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามว่า นักกีฬาต่างชาติที่มีทักษะสูงและส่งผลต่อคุณภาพการแข่งขันแบบนี้ ควรได้รับพื้นที่ในลีกมากขึ้นหรือไม่ คนจำนวนไม่น้อยมองว่าผู้เล่นอย่างเธอช่วยยกระดับลีกทำให้การแข่งขันสนุกและเข้มข้นขึ้น ขณะเดียวกันก็ช่วยเพิ่มฐานแฟนคลับจากต่างประเทศ ซึ่งเป็นประโยชน์กับลีกโดยตรงเนื่องจากลีกเกาหลีต้องการขยายความนิยมไปยังระดับนานาชาติมาโดยตลอด กระแสที่เกิดขึ้นนี้ยังทำให้โค้ชและผู้บริหารทีมต่างๆหันกลับมาวิเคราะห์ถึงโอกาสในการเปิดรับผู้เล่นต่างชาติที่มีศักยภาพสูงมากขึ้น การคัดเลือกผู้เล่นต่างชาติในแต่ละปีมีความเข้มงวดสูง และมักจำกัดเฉพาะตำแหน่งที่ทีมขาด แต่ผลงานของโมเมกำลังพิสูจน์ให้เห็นว่า หากมีผู้เล่นที่สามารถสร้างความแตกต่างได้จริง ไม่ว่าจะตำแหน่งใดก็อาจคุ้มค่าที่จะทบทวนมาตรฐานการคัดเลือกใหม่ทั้งหมด ไม่เพียงแค่ในแง่ผลงานเท่านั้น โมเมยังสร้างความตื่นตัวให้กับวงการวอลเลย์บอลไทยอีกครั้ง การไปเล่นในลีกต่างประเทศไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับนักวอลเลย์บอลไทย แต่การได้รับการยอมรับอย่างสูงจากลีกเกาหลีซึ่งถือเป็นหนึ่งในลีกชั้นนำของเอเชียถือเป็นความสำเร็จที่มีคุณค่า และสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักวอลเลย์บอลไทยรุ่นใหม่อย่างมาก หลายคนเริ่มมองเห็นเส้นทางในระดับนานาชาติมากขึ้น และเชื่อว่าหากมีทักษะและความมุ่งมั่น ก็สามารถก้าวไปสู่ลีกชั้นนำได้เช่นเดียวกับโมเม ในมุมมองของแฟนวอลเลย์บอลไทยกระแสความสำเร็จของโมเมในเกาหลีเป็นเหมือนการตอกย้ำว่านักกีฬาของไทยไม่ได้ด้อยกว่าชาติใดในเอเชีย แม้ร่างกายอาจไม่สูงใหญ่เท่านักกีฬายุโรปหรืออเมริกา แต่ทักษะพื้นฐานเทคนิคการเล่นและความคล่องตัวกลับมีความโดดเด่นที่สามารถนำมาปรับใช้กับทุกระบบการแข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสำเร็จของโมเมช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของวงการวอลเลย์บอลไทย ให้แฟนชาวต่างชาติได้รู้จักและชื่นชมสไตล์การเล่นแบบไทยมากขึ้น นอกจากนี้ความนิยมที่ล้นหลามของโมเมทำให้เกิดการพูดคุยถึงการตลาดของวงการกีฬาในเกาหลีใต้ด้วย นักกีฬาที่สามารถสร้างฐานแฟนคลับได้กว้าง ไม่ว่าจากในประเทศหรือจากต่างประเทศ ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สโมสรมีรายได้เพิ่มขึ้น ทั้งจากยอดขายสินค้าลิขสิทธิ์และสปอนเซอร์ใหม่ๆ การที่โมเมได้รับความสนใจมากถึงขนาดนี้ทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีภาพลักษณ์ทางการตลาดโดดเด่นที่สุดในลีกของฤดูกาลนี้โดยทันที แม้กระแสจะร้อนแรงเพียงใดโมเมก็ยังคงแสดงความถ่อมตัวและมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง เธอให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเองมากกว่าชื่อเสียง และเชื่อว่าความสำเร็จจริงๆ จะต้องเกิดจากผลงานที่สม่ำเสมอในระยะยาว ไม่ใช่แค่กระแสชั่วคราวความพยายามในการเรียนรู้ภาษาเกาหลี การปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมใหม่ และความตั้งใจในการทำงานร่วมกับโค้ชและเพื่อนร่วมทีม ล้วนส่งผลให้เธอเป็นที่รักและได้รับการยอมรับในฐานะสมาชิกของทีมอย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้ทำให้เรื่องราวของโมเมเป็นมากกว่าข่าวกีฬา แต่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนจำนวนมาก ทั้งในไทยและต่างประเทศเธอพิสูจน์ให้เห็นว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความทุ่มเทความพยายามและทัศนคติที่ดีต่อการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การที่เธอสามารถแซงหน้าทั้งสถิติและความนิยมจนทะลุโควต้าต่างชาติ เป็นสิ่งที่สะท้อนว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ หากเรามุ่งมั่นและเชื่อในศักยภาพของตัวเอง เรื่องราวของโมเมยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ เพราะทุกการแข่งขันที่เหลือของฤดูกาล แฟนวอลเลย์บอลทั่วเอเชียต่างจับตามองว่าฟอร์มของเธอจะยังคงร้อนแรง และสร้างประวัติศาสตร์หน้าต่อไปหรือไม่ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือเธอได้กลายเป็นตัวแทนของนักกีฬาต่างชาติรุ่นใหม่ที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับลีกต่างแดนได้อย่างแท้จริง ความสำเร็จในวันนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่อีกหลายความท้าทายในอนาคต แต่ไม่ว่าจะอย่างไรชื่อของโมเม ธนัชชาก็ได้ถูกจารึกไว้ในใจแฟนวอลเลย์บอลเกาหลีแล้วอย่างสมบูรณ์ และเป็นแรงบันดาลใจที่ยังคงขยายออกไปอย่าง